น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับกับรอยไทยไอเดียครับวันนี้เนี่ยนะครับภารกิจอิ่มท้องลองไทม์ผมจะนำเสนอครับข้าวและแกงแต่ว่า2อย่างนี้นะครับจะกินแล้วก็เข้ากันได้อย่างไรผมเลยนำมารวมกันเลยครับเดี๋ยวไปดูส่วนผสมดีกว่าครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่านะฮะเปิดเตาครับ ใส่รอยไทยแกงพะแนงลงไปเลยครับใส่ไปแค่ครึ่งกล่องนะครับต้มน้ำแกงให้งวดเลยนะครับใส่หมูย่างเข้าไปเลยนะครับเราผัดน้ำแกงให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูย่างเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่รอยไทยอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะครับ ใส่พริกนะครับตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ ใบโหระพาครับเดี๋ยวเราใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้สุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจัดจานกันเลยดีกว่านะครับ นี่แหละครับเสร็จปุ๊บนำจานมาครับแล้วคว่ำลงมาเลยครับ โอ้โหแล้วเราก็เอาหมูชิ้น เอามาเรียงไว้จะได้น่ารับประทาน แล้วเราก็นำพริกชี้ฟ้าครับ ตามด้วยยอดใบโหระพา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับแต่มีรอยไทยเป็นตัวเชื่อมและใส่จินตนาการของคุณเข้าไปอาจจะได้เมนูใหม่ๆสามารถทำให้คนพิเศษคุณกินได้นะครับแต่ว่าครั้งหน้านะครับแอมจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามได้ในรอยไทยไอเดียสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
อำพลฟูด
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีบัตรชมภาพยนตร์มาแจกนะคะ เรื่อง Deep Sea อันนี้เป็นกึ่งสารคดีผู้กำกับมือทองอย่างเจมส์คาเมรอนเป็นคนกำกับเอง
เอาเหรอคุณ
ใช่และเขาเนี่ยนะคะถ่ายทอด
มากครับผม
ฝากให้มือกีตาร์สุดหล่อทางนู้น ไม่ได้ฉันถือให้ก่อน
เฮ้ยผมเป็นศิลปินคุณอย่ามาทำอย่างนี้อ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยนะครับสำหรับดอกไม้สวยๆนะฮะ www.misslily.com นะครับโทร
ค่ะ
02 970 8000 ครับ
ดิฉันถือให้ปิดท้ายกันที่อย่าหยุดความเหงา อยากหยุดความเหงา
อยาก
ของบอยพิษณุค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ทู
มันคือความเหงา อีกนานแค่ไหน ถึงจะเปลี่ยนแปลงรอมาจนฉันก็เหนื่ อย เกือบจะหมดเรี่ยวแรงมีไหม สักคน ไม่หยุดความเหงาให้ฉันที มันคือความเหงา ที่ก็กินใจ อีกนานแค่ไหนถึงจะเปลี่ยนแปลงรอมาจนฉัน ก็เหนื่อย เกือบจะหมดเรี่ยวแรงมีไหม สักคน ไม่หยุดความเหงาให้ฉันที